โดยวันนี้อาจารย์จะมาหยิบลอตเตอรี่กันสดๆนะครับจำได้ไหมงวดก่อนที่อาจารย์อัดคลิปอยู่หน้าปู่แล้วพ่อใหญ่เพชรทักมานะครับที่อาจารย์เอา สี่สิบ กับ สี่สิบสาม นะครับเนาะวันนี้ก็ว่าจะมาหยิบ ลอตเตอรี่แล้วก็ฝันดีด้วยเมื่อคืนนะครับอ่าใครเข้ามาเฮ้ยเสียงอย่างใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ก็ลงมารับลูกศิษย์ที่สำนักเริ่มคึกคืนแล้วนะครับเราก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับหลายคนถามมาว่าตำหนักเปิดไหมยังเปิดเหมือนเดิมนะครับเนาะ คนเยอะก็จะเสาร์อาทิตย์นะครับเนาะเปิดเหมือนเดิมนะครับจะเจออาจารย์ก็ช่วงบ่ายสามนะครับลองประกาศไปแล้วนะครับเราก็เดินทางมาไหว้ปู่ได้นะครับมากราบไหว้ได้นะครับช่วงนี้มาง่ายไม่ต้องไปแย่กันนะพี่น้องอืมไม่ต้องแย่กันเลือกถ่ายรูปได้ตามสบายนะครับเนาะวันนี้เราก็จะหยิบลอตเตอรี่เดี๋ยวไปดูกันว่าอาจารย์หยิบอะไรแต่ก่อนอื่นครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับเชื่อว่า งวดก่อนใครถูกกับอาจารย์บ้างอาจารย์ซื้อสี่สิบกับสี่สิบสามนะครับงวดก่อนใครถูกบ้างงวดนี้นะครับใบแดงของเรานะครับเนาะอ่ะเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกกับตัวไหนผมเองก็ไม่รู้นะครับเนาะเลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสอง ซื้ออีหยังก็ได้พี่น้องขอให้มีสองมีสองอะไรบ้างสองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งเก้าแล้วก็สองห้า สองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งเก้าแล้วก็สองห้า สามตัวมีสองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้า สองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้าเม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง สองเก้าเก้าสองนะพี่น้องเด้อโดยเฉพาะสองเก้า สองหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สองห้านี่คือสี่คู่นะครับพยายามอย่าตัดออก นะครับอย่าตัดออกเอาหมดก่อนชอบตัวไหนค่อยใส่เพิ่มนะครับเนาะเพราะว่า งวดที่แล้วขนาดให้สี่สิบ สี่สิบสามบางคนยังซื้อแต่สี่สิบ สี่สิบสามไม่ซื้อก็มีนะครับบางคนไปซื้อสี่หนึ่ง สี่ห้าบุญจากอยู่ไซ <laughs> แต่ว่ายังเพิ่นรูดอะถ้าจะรูดก็รูดไปเลยหลักสองนะครับแล้วก็เมื่อคืนฝันเมื่อวันก่อนตอนเช้าน่ะฝันว่าเห็นบักกุ้งอีกแล้วเห็นบักหนุ่ยนำน้องมันด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆเลย ใจความก็คือฝันเห็นบักกุ้งจำได้ไหมว่าฝันเห็นบักกุ้ง ภาษาอีสานอาจารย์เคยเอิ่นมันบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่ง ซึ่งเลขวิ่งเราเก่งอยู่แล้วก็คือเอาสองมาแล้วก็เอาเก้าหนึ่งมาใส่ก็จะเป็นสองเก้าหนึ่งพี่น้องสาธุสิบหกท่านว่านี่ขอให้ถือสามตัวเด้อเพราะว่า พี่น้องสิได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่ได้เอาเงินก้อนนี้กลับมาบ้านก็เลยไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากคนที่ฮักอยู่เฮียนเด้อฝากปูฝากย่าหมู่นี่เด้อแล้วก็สิได้มางานบ่ายคู่น้ำอย่าลืมนะครับสามมกราเวลาสิบโมงเช้าสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงานไหว้ครูตำหนักปู่ใหญ่อ.น๊อตจัดครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมาร่วมงานในงานมีเหรียญแจกรุ่นนี้ทำแบบมาตรฐานก็คือเหรียญรุ่นรวยไม่เลิกรุ่นที่สามปู่เวสสุวรรณจัดสร้างเหรียญแจกนั้นจัดสร้างพิมพ์ที่สองเพียง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ตามปีพศนะครับ นัมเบอร์ไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าเราใส่กล่องไว้เลยนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดจองรุ่นรวยไม่เลิกด้วยนะครับเนาะรอติดตามอ่ะ พี่น้องอย่าลืมเด้อ อาจารย์มากสุดงวดนี่ก็เป็น เนี่ยเนี่ย สองเก้า สองหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับนี่มักสามตัวนะสองห้านี่ก็มักอยู่แต่มักหน่อยก็สองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งอันสองเก้านี่มักหลายกับสองหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนี่ย้อนฝันก็เลยมัก นะ ย้อนฝันมาก็เลยมักนะครับเดี๋ยวลอตเตอรี่มันนี่เขาจะไปหยิบ จักบาทนี่ ตอนน้อยนี่
ปูหิน
เคยเคยเล่นปะ
ผู้เห็น
เอามาคอกัดไฟมันจะออกนะตอนน้อยครับนี่สะเก็ดไฟมันจะออกว่ามาเห็นอย่างไรตะกี้ แมงภูบอกว่ามันเสียงโดน จะเป็นไรเอาเดี๋ยวล่ะ
หนึ่งเก้า
สองเก้าก่อน
สองเก้า สองเก้า
พี่น้องบัดแรกเขาก็หยิบสองเก้าก่อน
อ่าสองเก้าสี่สองเก้า
เนาะ บ่มีโต ปั๊บเฮาหยิบก่อนสองเก้าเด้อพี่น้องตัวแรก สองหนึ่งอยู่ไส
สองหนึ่ง สองหนึ่งเก้าสองหนึ่ง
เนี่ย เฮาก็หยิบสองหนึ่ง อ่า สองเก้าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
มันเอียงละปะนี่ตอดข่อยเด้ล่ะ นี่หนึ่งเก้า นะครับ เออเออ แมงภูมันที่ตอดเด้อพี่น้องเด้อ สองห้านะครับนี่ที่ที่หยิบมาก็จะเป็นครบเลยตามตัวเลยสองเก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็สองห้านะครับเนาะที่หยิบมานี่ตามตัวกันก่อนนะครับเนาะ อ่าแต่ว่าจะเน้น หมาข่อย จะเน้นไปที่สองเก้าใส่ละสองเก้า
สองเก้า
เนี่ย คือ ชอบสองเก้ามากนะครับ มีใบเดียว
แต่จุดหาใบนี้สองเก้าหนึ่งสองเก้าห้าครับ
โอ้ยพี่น้อง
มันอยู่สูงอยู่
ไม่สูงนะไต่หูอยู่นี่
มาไล่กัน
แมงภูพี่น้องเอ้ยว่ามันโดน เออ เนี่ยสองหนึ่ง สองเก้ามีอีกว่าอันนี้
มีแต่เก้าสอง สองเก้าห้า
เนาะ สองเก้าเก้าสอง อันนี้มีบ่แผงนี้
สองเก้าเก้าสอง
สองเก้าเก้าสอง
ผมสร้างแมงภูเลยพี่น้อง ผมเคยถือมันตอนนะ
เลขก้อนจะมีไม่เยอะเหมือนเลขดึงสะเพชร
มันคงเอาแล้วเนาะอาจารย์เนาะมาผู้เดียวเนาะ หลาย ถือกระถือน้ำลายเลย
สองหนึ่ง
อืมตอดหัวข่อยเด้อ กันตอดข่อยสิมามั่งมัน ตอดปวดปวดเด้อนี่ เอาอันนี้
โอ้ยไข่น้อยพุ่นเด้อ อีหลีแมงภูนี่
อืม
พิษหลายซะเด้
อ้าวดูนะครับ แต่ละแผง นะดึงทุกแผง นะครับ ใครมาซื้อลอตเตอรี่อยู่ที่ตำหนักถ้าถูกถึงได้เงินไม่ถูกคืนเงินได้ครับอยู่นี่
ใบละบาท
<laughs> รับซื้อคืนนะครับ อืม
ไปภาพกระทง
เป็นเจ้าบ้านล่ะ
เรียนรวมชุดหาใบกันกัน
รวมแล้ว รวมของตัวรวมของใครของมันเราก็ร่วมกัน
นุ้ย พวนทองแต่น้องบัดนี้ เน้นไปที่สองเก้าเก้าสองนะครับ แต่มากสองเก้าแห้งเด้อพี่น้องกับสองหนึ่ง
เอาไว้รูดแม่เหลือแค่นี้
มักสองเก้าหลายนี่ นี่ เอาพี่เจ้า
ของห้องสองพันแปด
พี่น้อง
รวมของใครของมันนะรวมเอา
เอาสองเก้าอีกก่อนพี่น้องผมมัก อืมมักสองเก้าเนาะ ครับสองหนึ่งนี่เอา เอา เดี๋ยวค่อยถ่ายรวมๆนะครับทุกคนเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนมานี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะคอนเทนต์มันต้องไม่เสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวรอเอาสามสิบล้านพอวันนี้ไม่เอาเยอะนะครับ ไม่เป็นไรเสียงมันตัดเยอะ จ่ายเงินก่อนโอ้ผิดเครื่อง
แปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ดร้อยครับ
ครับสแกนของใคร
นี่บ่
นี่เด้
ผมกันนะ
โอ้ยแมงผู้หลายพี่น้องเอ้ยไปมาตำหนักระวังมันตอดเลยนะ แปดพันเจ็ดบ่
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ โอนไปแปดหมื่นเจ็ดครับ
พิชานนท์ขอบคุณครับ
ครับ
แต่มีครับผม
ครับ เรียบร้อยครับเอ แปดพันเจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะ มาไปดิ มันหยอกกันครับพี่น้องแม่งคูกันเลย
เดี๋ยวไว้
เสียวเลยมันเคยตอดเนาะ ตอดภาษาไทยแปลว่าต่อยนะครับ กัดนั่นแหละนี่ นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นแล้วไปตัดช่วงคลิปสั้น นี่ครับนะครับ สิบหกธันวาอาจารย์เหมาลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองครับซื้อยังก็ได้ขอให้มีสอง สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็สอง ห้า สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็สอง ห้า สามตัวมีสอง เก้า หนึ่งกับสอง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่งกับสอง เก้า ห้าเม็ดเดียวสอง เก้า เก้า สองครับสอง เก้า เก้า สองเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางขันหูว่าออกอีหยังนี่บ่ซื้อหลายเป็นนี่ดอกซื้อใบเดียวนะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีปีใหม่ขอให้มีเงินกลับบ้านแล้วก็อย่าลืมสามมกราเจอกันงานไหว้ครูนะครับเนาะเวลาสิบโมงเช้าขอเรียนเชิญทุกคนในงานมีเหรียญแจกด้วยเด้อพี่น้องเด้อเอาไผ่จะพ่ออาจารย์นอตตี้ก็เดินทางมาขอให้มีโชคมีลาภงวดก่อน เรานับหนึ่งไปแล้วสี่สามเต็มๆงวดนี้ขอให้ดังและมีชื่อเสียงให้คนซาใส่ปีใหม่ซาหอดดวงอาทิตย์ซาหอดดาวอังคารเฮงๆรวยๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไป